อยากได้รถส่วนบุคคลแต่ทุนทรัพย์ไม่เยอะผ่อนเดือนประมาณ สองสาม พัน มันเหมือนรถเคคามันเหมือนรถคันเล็กๆอะโควิดกลับมาระบาดอีกแล้วแล้ว รถยนต์ราคาถูกๆขายดีขึ้น คนตัวใหญ่ๆ นั่งได้ไหมก็ได้ รถมันโปร่งมาก เดี๋ยวผมนั่งให้ดู เรามาดูดีไซน์การเข้าออกไม่ได้ ได้แค่ขึ้นลง สวิตช์ตรงเนี้ยผมว่าเป็นพลาสติกดูบางไปนิดนึง ชอบตรงคันเกียร์เนี่ยดูความโปร่งคุณผู้ชม ปรับเบาะให้มันต่ำไม่ได้ก็เซ็ตมาอย่างนี้ คือสรีระของผมเลย ร้อยเจ็ดสิบสอง นั่งได้อยู่พนักพิงศีรษะไม่มี ทำไงอ่ะ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สามสูบ หกสิบแปด แรงม้า รุ่นที่น่าเล่นผมว่ารุ่นเริ่มต้น สามแสน รุ่นกลาง สี่แสน ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P สวัสดีเพื่อนๆชาวออโต้สเตชันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ อาจจะหัวยุ่งนิดนึงลมแรงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมรีวิวนะครับ Suzuki Celerio นั่นเองนะครับ หลายคน request กันมาอยากชมว่าพี่โค้กรีวิวจะเป็นยังไง มันจะคุ้มค่าไหม วันนี้เราได้ตัวท็อปมาด้วยนะครับ ก็คือตัว Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ็กซ์ ซี วี ที นะครับ ราคาค่าตัว สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ผมว่าคันเนี้ยตอบโจทย์กับคนสมัยนี้แน่นอนนะครับ หลายคนเนี่ยอยากชมกันเหลือเกินว่า เฮ้ย ตอนนี้โควิดกลับมาระบาดแล้วนะฮะ อยากได้รถส่วนบุคคลแต่ทุนทรัพย์ไม่เยอะนะ ผ่อนเดือนประมาณ สองสาม พัน ดาวแบบไม่ถึงแสนอย่างเงี้ย มีรถคันไหนได้บ้าง ก็มีไม่กี่รุ่นเอง แล้วก็ Celerio เนี่ยผมว่ามันก็น่าเล่น นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาชมรายละเอียดกันเลยว่าคันนี้เป็นอย่างไร ตอบโจทย์ใคร แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานขนาดไหน ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็อย่ารอช้าไปชมกันเลยครับผม นี่คุณผู้ชมนะครับ หลังจากที่หลายคน request กันมาว่าอยากชม Suzuki Celerio นะครับพี่โค้กอะไรอย่างนี้ เราได้คิวเราจัดให้ตามคำขอเลยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆผมว่าช่วงนี้มันก็เหมาะสมกับการเล่นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่รู้กันโควิดกลับมาระบาดอีกแล้วแล้วนะครับ แล้วก็หลายคนเนี่ยที่เดินทางด้วยขนส่งสาธารณะนะครับ การเดินทางด้วยรถตู้สองแถว รถเมล์หรือว่ารถแท็กซี่อะไรต่างๆเนี่ยบางทีเขากลัวไงนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครติดเชื้อหรืออะไรหรือเปล่า และบางคนก็ไม่ได้ work from home นะครับ มันทำให้รถยนต์ที่ราคาถูกๆเนี่ยนะครับขายดีขึ้นนะ แม้ว่าเศรษฐกิจมันจะ เราต้องช่วยเหลือกันนะนะครับ คือเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ บางคนเนี่ยแย่มาก ผมก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวให้ชมกันว่าคันเนี่ยมันน่าเล่นไหม มันตอบโจทย์ขนาดไหนและกันสำหรับ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ็กซ์ ซี วี ที ราคาค่าตัว สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ตัวท็อปตัวแพงสุดนะครับเขาทำตลาดด้วยกัน สาม รุ่น ผมว่าหลาย ๆ รุ่นเนี่ย เออ มันก็ตอบโจทย์ในการใช้งานแตกต่างกันไป แต่วันนี้เราได้ตัวท็อปมาพอดีนะครับ เดี๋ยวจะพาชมรอบคันกันว่าภายนอกภายในมีอะไรน่าสนใจขนาดไหน นะครับดีไซน์ต่างๆประมาณนี้เลยมันเหมือนรถ เค car มันเหมือนรถคันเล็กๆอ่ะเนี่ยเห็นป่ะตัวถังมันไซส์กระทัดรัดนะครับคือคุณขับไปจ่ายตลาดไปออฟฟิศเข้าเมืองเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันไหวอยู่เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ หกสิบแปด แรงม้าแรงบิด เก้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยผม พี โอ วี ไม่ชมกันแล้วเดี๋ยวรอชมในลำดับถัดไปนะครับก็ไปลองชมกันนะดีไซน์หลักๆประมาณนี้นะครับไซส์กระทัดรัดตัวถังเนี่ย wheelbase ความกว้างความยาวความสูงมันเล็กกว่า Swift ทุกมิตินะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยจะมีความโดดเด่นนิดนึงตรงที่หน้าเขาสั้นมากหน้าสั้นท้ายสั้นนะครับมันกระทัดรัดก็จริงแต่ว่าเวลาถ้าเกิดพูดใน in case ว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนมันถึงห้องโดยสารได้ง่ายนะครับก็ตัวถังมันก็บางด้วยพูดตามตรงนะครับก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังปลอดภัยนะเสา A คุณผู้ชมดีไซน์ลาดประมาณนี้เลยกระจกด้านหน้าเนี่ยจะตั้งพอสมควรนะฮะแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยนะไม่ยาวฝากระโปรงประมาณนี้นะครับแล้วก็หน้าก็จะสั้นๆนิดนึงดีไซน์ด้านหน้าประมาณนี้นะครับฝากระโปรงเนี่ยลาดประมาณนี้เลยนะมีเหลี่ยมสันยกขึ้นมานะในส่วนของชุดโคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัว multi reflector ฮาโลเจนนะครับไฟหน้าไฟสูงไฟเลี้ยวเป็นหลอดแบบนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็กรอบเขาจะดวงตากลมโตแบบนี้น้องเขาน่ารักนะฮะคิ้วตรงนี้เป็นตัวโครเมียมนะครับแล้วก็ดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันก็เออดูดูได้แหละนะครับไม่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับดูเต็มเหมือนกันนะครับถัดมาในส่วนของกระจังหน้าเป็นพลาสติกนะตามราคานะเป็นพลาสติกสีดำด้านตรงนี้ส่วนคิ้วตรงนี้เป็นโครเมียมสองเส้นลากยาวไปจรดกันกับโลโก้ซูซูกินะครับด้านล่างเป็นตัวพลาสติกเช่นเดียวกันพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็กันชนด้านหน้าเนี่ยมีเส้นมาประมาณนี้นะครับตรงเนี้ยมีตัวกรอบไฟตัดหมอกมาให้ด้วยมีไว้ให้คุณไปเจาะเพิ่มแล้วก็ติดตั้งนะแม้ว่าทางซูซูกิจะไม่ได้ติดตั้งมาให้แต่ไปติดเอา after market นะครับหลักไม่เท่าไหร่หรอกนะครับหลักแบบหลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองอยู่ที่เกรดอยู่ที่คุณภาพก็ว่ากันไปบางคนถ้าไม่ได้ใช้งานอะไรเป็นหลักก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับแต่เขามีเบ้ามาให้ชิ้นด้านล่างนะครับดีไซน์เป็นสามเส้นแบบนี้แนวนอนพลาสติกสีดำด้านเหมือนกันแล้วก็การเจาะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับจะมีประมาณนี้จุดติดตั้งของทะเบียนเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ลิ้นด้านหน้าเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะด้านหน้าตรงๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Suzuki Celerio ผมว่าน้องเขาน่ารักเลยแหละเห็นป่ะไฟหน้าใหญ่นะครับแล้วก็เส้นสายต่างๆมันก็เออดูเหมาะสมกับราคานะในส่วนของการทำตลาดนะครับคุณผู้ชม Suzuki Celerio เนี่ยเขาทำตลาดด้วยกันสามรุ่นก็คือรุ่นเริ่มต้น หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ เกียร์แมนนวลห้า สปีดนะครับ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับแล้วก็รุ่นกลาง หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล เกียร์ ซี วี ที เกียร์ออโต้และนะครับ สี่แสนเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นตัวท็อปตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ็กซ์ ซี วี ที สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท นะก็ถือว่าน่าเล่นทุกรุ่นเลย แต่เอาจริงๆอ่ะผมว่านะถ้าเกิดอยากได้ความคุ้มค่าอยากได้แบบเบาๆจริงๆอ่ะต้องรุ่นเริ่มต้นเกียร์ห้าสปีดหรือว่าจะเป็นตัวกลาง สี่แสนเก้าพัน บาทนะครับอันเนี้ยผมว่าถ้าคุณกัดฟันนิดนึงอ่ะ คุณขยับไป Swift ได้ นะครับก็ว่ากันไปนะบางคนอยากได้รถไซส์เล็กๆอย่างนี้นะแต่แน่นๆออปชั่นก็มาจัดคันนี้ ในส่วนดีไซน์ด้านข้างคุณผู้ชม นะฮะประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวเนี้ยจะเป็นล้อขนาด สิบสี่ นิ้วแบบนี้นะครับล้อเล็กๆเลยรัดด้วยยาง หนึ่งหกห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ นะครับเป็นล้อ Max แบบนี้เลย แล้วก็ดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดรัมเบรก นะครับช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อม coil spring ด้านหลังเป็น torsion beam พร้อม coil spring นะที่คุ้นเคยกันล้อเล็กๆน่ารักน่ารักเปลี่ยนยางทีก็ไม่หนักมากนะครับขึ้นมาตรงนี้เอกลักษณ์ของรถยนต์นี่สมัยก่อนหรือว่าจะเป็นรถที่ ถ้าเกิดใครใช้รถมาหลาย gen เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้จริง นะที่คุ้นเคยกันแต่ถ้าเป็นคนสมัยนี้หรือเป็นแบบคนที่แบบเพิ่งเริ่มใช้รถคันแรกสำหรับยุคนี้อาจจะไม่คุ้นตากันนะครับตัวไฟเลี้ยวด้านข้างกรอบเป็นแบบนี้แล้วก็รุ่นนี้จะมีสติกเกอร์เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะต้องบอกไว้ก่อนคันนี้เป็นตัวฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีนะแต่ตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วนะแล้วก็ราคาไม่ใช่ราคาร้อยปีด้วยนะครับตอนนี้ถ้าคุณซื้อจะเป็นราคาอย่างที่ผมบอกเลยตัวท็อป สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทสติกเกอร์ไม่มีแบชหลังไม่มี นะครับถัดขึ้นมา ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถนะครับกรอบตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านๆเสา A เป็นสีเดียวกันกับตัวรถไม่ได้เหมือน Swift นะที่เขาจะทำสีดำด้านเป็นสติกเกอร์ไม่มีเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับด้านบนเสาอากาศเป็นแบบก้านแบบนี้นะครับไม่ได้มีเสาสั้นหรือ shark fin มาให้แต่ก็เปลี่ยนได้นะหลังคาจะเป็นริ้วๆแบบนี้ นะมือจับอะไรต่างๆคือยกโมมาจากพวก Swift เหมือนกันแหละแต่แค่เขาไม่มี keyless นะเป็นมือจับแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ากุญแจมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชมมันไม่ได้มีกุญแจที่เป็นแบบเออพวก keyless ต่างๆแต่มันมี immobilizer ก็คือปลดล็อกล็อกรถจากตรงนี้ได้นะแล้วก็ push start ไม่มีไขเอา นะครับมือจับแบบนี้สีเดียวกันกับตัวรถเส้นสาย ลากยาวมาแบบนี้นะครับด้านล่างก็จะมีเส้นสายเหมือนกันนะสติกเกอร์ตรงนี้ก็ไม่มีนะสำหรับรุ่นตอนนี้อันนี้เฉพาะรุ่นร้อยปี นะประมาณนี้ครับผมอันนี้คือคือด้านข้างของ Celerio นะครับเขาจะมีความเป็นแบบกระทัดรัดนะครับหน้าสั้นท้ายสั้น แล้วก็ประตูเปิดได้ขนาดไหน ประตูเปิดได้ขนาดนี้เลยนะครับก็ พอเหมาะ นะผมถามว่าเอ้ยคนตัวใหญ่ๆนั่งได้ไหมก็ได้นะเพราะว่ารถมันโปร่งมาก นะครับส่วนเบาะโดยสารตอนหลังเนี่ย นะจะนั่งได้ขนาดไหนเดี๋ยวผมนั่งให้ดูผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะเปิดได้ประมาณนี้อาจจะไม่ได้กว้างมาก นะครับถัดมาในส่วนของล้อนะครับล้อด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกแล้วก็ล้อสเปคเดียวกัน หนึ่งหกห้า หกห้า อาร์ สิบสี่ นะน่ารักกระทัดรัดเลยแล้วก็จุดสังเกตอย่างที่บอกเมื่อกี้ท้ายเขาสั้นมันก็ค่อนข้างอันตรายนิดนึงอะเวลาเกิดอุบัติเหตุ นะครับแต่ก็รถไซส์นี้นะคุณไม่ได้ใช้โอ้โหแบบขับโหดร้ายเลยแหละนะครับขับใกล้ๆหรือว่าใจต่างๆแค่นั้นนะครับด้านบนตรงนี้นะครับมีตัวไฟเบรกดวงที่สามมีที่ฉีดกระจกแล้วก็กระจกด้านหลังเนี่ยไม่ได้มีตัวไล่ฝ้ามาให้นะเป็นกระจกแบบนี้เลยใสๆแบบนี้นะครับแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปใบปัดน้ำฝนมีมาให้นะครับหนึ่งจุดตรงนี้นะครับซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแหละ นะครับมันปัดได้ขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของโลโก้ Suzuki ที่คุ้นเคยกันนะครับแล้วก็ตัว โลโก้ตัว S อย่างนี้นะครับอันนี้แบชไม่มีมานะถ้าซื้อตอนนี้ไม่มีแบบนี้แล้วนะครับอันนี้โลโก้ Celerio มือจับด้านหลังสีเดียวกันกับตัวรถ นะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยดวงโตเหมือนกันนะครับเป็นหลอดไส้ทั้งหมดนะก็ไฟ หรี่ไฟเลี้ยวไฟถอยหลังอะไรต่างๆอยู่ตรงนี้ทั้งหมด ค่อนข้างชัดเจน นะครับด้านหลังตรงๆประมาณนี้นะครับผมว่าน่ารักเลยนะคือ เขาเป็นรถแบบเคคาสไตล์แบบนี้ กันชนด้านล่างตรงนี้นะครับดีไซน์ยื่นมานิดเดียวไม่เยอะมากนะครับแล้วก็จุดติดตั้งป้ายทะเบียนพร้อมไฟส่องแล้วก็ตัวท่ออยู่ด้านขวาแบบนี้ เปลือยๆแบบนี้แหละ นะครับสัมภาระด้านท้ายเปิดขึ้นมาเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่ดึง นะฮะตรงนี้บุแบบสักหลาดนิดนึงนะครับก็พอใช้ได้นะครับอันนี้ที่ที่แขวน ที่แขวนแผ่นตรงเนี้ยมันสามารถยกออกได้แต่ถ้าเกิดคุณปิดเนี่ยบางทีคุณวางของนะครับมันจะทำให้ เป็นส่วนตัวนิดนึงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ปิดตรงเนี้ย บางทีคนมองจากข้างนอกเห็น แต่ถ้าเกิดคุณต้องขนของมันก็ถอดได้ นะครับเปิดขึ้นมามีอะไรให้บ้างตามราคาเลยนะครับรถไซส์ประมาณนี้ก็จะบุแบบ เกรดประมาณนี้นิดนึง ที่ดึงขึ้นก็จะเป็นรูเจาะแบบนี้ นะมียางอะไหล่มาให้ซึ่งยางอะไหล่เนี่ยตัวล้อจะเป็นล้อกระทะนะครับไม่ใช่ล้อแบบที่ติดตั้งอยู่บนรถอันนี้พวกแม่แรงพวกอะไรต่างๆแล้วก็เนี่ยดูงานเป็นฟิวเจอร์บอร์ดเป็นฟองน้ำอะไรต่างๆก็ตามราคากันไปนะอันนี้ ไม่ว่ากันนะครับเบาะหลังพับแบบ หกสิบ สี่สิบ แล้วก็ค่อนข้างบางนิดนึง นะ นี่มันพับจากตรงนี้ได้ด้วยคุณดึงเชือก เดี๋ยวผมพับให้ดูในลำดับถัดไปนะครับซึ่งเนี่ยคุณดูตัวแผ่นเบาะดิ เนี่ยฟองน้ำเขาไม่หนามาก แต่นั่งก็ไม่ได้ขี้เหร่นะบอกอย่างนี้ดีกว่า นะครับอันนี้หลักๆโดยรวมประมาณนี้สำหรับ Suzuki Celerio ผมว่าเออมันก็ตามราคาเนอะแต่ก็ยัง ยืนยันอยู่แหละว่าถ้าเกิดคุณเล่นเนี่ยตัวเริ่มต้นหรือตัวกลางน่าจะเหมาะกว่าตัวนี้เนี่ย นะครับถ้าเกิดคุณมีทุนทรัพย์อีกนิดนึงเนี่ยผมเชียร์ไป Swift ดีกว่าเพราะว่ามันมีความ ตัวถังที่ใหญ่กว่านี้แล้วก็เครื่องก็ใหญ่กว่านี้นะครับการขับขี่มันก็เออมันก็ สนุกสนานกว่านี้นะครับแต่ก็แล้วแต่กันไปวันนี้ได้ตัวท็อปเราก็รีวิวตัวท็อปเราไปดูภายในกันต่อคุณผู้ชม อ่ะเปิดขึ้นมา ง่ายๆ ประตูก็รู้สึกแบบบางๆนิดนึงนะครับในส่วนของดีไซน์ภายในเนี่ยนะครับเขาจะมีความเป็นยกๆนิดนึงแดชบอร์ดเนี่ยเขาจะ slope ลงมานะฮะแล้วก็ตัว กระจกตัวประตูตรงเนี้ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด ตรงนี้เป็นผ้าลาย polka dot <laughs> ดูน่ารักดีนะครับมือจับก็จะเป็นพลาสติกสีดำด้านๆแบบนี้นะอันนี้ปลดล็อกอันนี้ล็อกรถ แล้วก็ตัวคอนโซลตรงนี้นะที่ควบคุมกระจกกระจกเป็นไฟฟ้าสี่บานแต่จะ auto แค่คนขับอันนี้ที่ปลดล็อกล็อกรถอันนี้ที่ล็อกนะครับไม่ให้ประตูอื่นเนี่ยนะครับกดกระจกลงได้ส่วนเนี้ยที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้า นะตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมด นะแม้ว่าจะเป็นที่เท้าตรงนี้ก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปหมดเลย นะช่องตรงนี้จะเล็กๆไม่ไม่สามารถวางพวกแก้วได้นะวางได้แค่แบบอะไรแบนๆอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็พวกบันไดข้างต่างๆไม่ได้มีการตกแต่งอันนี้แล้วแต่ว่าคุณจะไปติดตั้งอุปกรณ์เสริมแต่ standard จากโรงงานเนี่ยเป็นพลาสติกแบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับเป็นสีแบบนี้นะส่วนเบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นล็อกกับ สรีระแบบนี้เลยนะครับคือตรงพนักพิงศีรษะเนี่ยไม่สามารถปรับได้เป็นแผ่นแบบนี้ แล้วก็ค่อนข้างบางนิดนึงแต่นั่งไม่ขี้เหร่นะเมื่อกี้ผมลองนั่งมาแล้ว เออไม่ได้ขี้เหร่เลยเบาะต่างๆเขาดีไซน์มาใช้ได้แต่มีข้อสังเกตนิดนึงคุณผู้ชมคือเบาะมันสูง นะครับเบาะเนี่ยปรับได้แค่สไลด์ก็คือสไลด์ ขึ้นหน้าถอยหลังแล้วก็ปรับเอนในส่วนของความสูงปรับไม่ได้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองผมบอกเลยว่า มันสูงไปสำหรับผมผมนั่งแล้วหัวจะชนเพดานอยู่แล้วนะครับก็ต้องปรับให้ตัวเอนเนี่ยเยอะนิดหนึ่ง แต่เพื่อคุณผู้ชมผมเอามาทดสอบให้ชมกัน <laughs> ในส่วนของ ด้านข้างตรงนี้จะเป็นช่องแอร์นะครับกรอบต่างๆเป็น พลาสติกทำสีแบบเงินแบบนี้ปิดได้ หมุนได้เอาจริงผมว่าดีไซน์มันสวย ดีไซน์อ่ะสวยเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ที่วางของนะครับตรงนี้เบ้าสามารถไปติดตั้งอะไรได้แล้วก็พวก แป้นเบรกแป้นคันเร่งก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ที่เปิดฝากระโปรงอันนี้ที่เปิดฝาถังน้ำมัน เดี๋ยวผมไปนั่งให้ดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าขึ้นลงโดยสารแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับว่าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยนั่งใช้งานจริงเป็นไง ไป นะครับเข้ามาก็เช่นเคยขออนุญาตนะฮะสตาร์ทรถก่อนแต่ push start ไม่มีแม้ว่าจะเป็นตัวท็อปเหยียบเบรกกดปุ่มไม่มีนะอันนี้คือเหมือนรถที่แบบว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเหมือนย้อนยุคนิดนึงอะนะผมใช้รถมาหลาย gen สมัยก่อนผมก็ไม่ได้มี push start นะผมก็ใช้พวกกุญแจอย่างนี้แหละ กุญแจแบบนี้เลยนะครับไปสตาร์ทกัน นะครับเสียป้ายโคตรคิดถึงเลยคุณผู้ชม โคตรคิดถึงการสตาร์ทรถแบบนี้เลย นะกด on ก่อนเปิดระบบไฟก่อนนะครับสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็สตาร์ทซะไม่ต้องเหยียบเบรกนะ เรียบร้อย นะเสียงก็จะดูแบบบางๆนิดนึงรถก็เครื่องเล็ก นะเรามาพูดในส่วนของภายในกันต่อละกัน นะครับรุ่นนี้ Celerio นะผมว่าเนี่ยเอาจริงๆอะเรื่องดีไซน์ผมว่าผ่านดีไซน์สวยเลยนะครับแต่พวกวัสดุต่างๆก็คือพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดขออนุญาตถอยเบาะแป๊บนึงนะอย่างที่ผมบอกแหละว่าเบาะเขาอะคือถ้าเกิด ไม่เซ็ตมานั่งใกล้จริงๆเนี่ยมันขับลำบากนิดนึง นะครับแล้วก็มันปรับความสูงไม่ได้ นะเรามาดูดีไซน์กันในส่วนของแผงแดชบอร์ดทั้งหมด พลาสติกขึ้นรูปหมดเลยแต่ก็จะเป็นคนละ layer นะครับพวกลวดลายพวกอะไรต่างๆนะครับแอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้านะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดแล้วก็ในส่วนของช่องแอร์นะเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นะครับเปิดปิดได้เออประมาณนี้เลยแล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินดวงกลมโตแบบนี้กดได้เลยเสียงประมาณนี้ นะครับถัดลงมาในส่วนของเครื่องเสียงจะมีแค่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แล้วก็ตัวช่องเสียบ ซี ดี นะเป็นแบบย้อนยุคเลยนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Media เอ ยู เอ็กซ์ นี่ครับแล้วก็ตัว ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ นะแต่ Bluetooth ไม่มีนะ นะครับก็ว่ากันไปแหมมี ยู เอส บี มาให้ผมว่าโอเคแล้วแหละ นะครับแล้วก็เปิดปิดยังไง โอ้ถ้าเกิด ใครที่ใช้รถมาเนี่ยคุ้นเคยและคิดถึงกันแน่นอนนะครับเปิดปิดอย่างนี้กดลงเดี๋ยวดูฟอนต์ต่างๆนะก็ที่คุ้นเคยกันนะครับหมุนเอาอย่างนี้แล้วก็ตัวตัวสวิตช์ตรงเนี้ยผมว่าเป็นพลาสติกดูบางไปนิดนึง นะครับถัดลงมาตรงนี้ก็พวกตัว memory ต่างๆนะครับการใช้งานเนี่ยที่คุ้นเคยกันนะครับแล้วก็ตัวในส่วนของระบบปรับอากาศเนี่ย จะเป็นแบบสี่ step แบบนี้นะครับอันนี้คือที่ปรับการปล่อยลมแอร์ นะครับตรงนี้เป็นแรงลมแอร์ ตรงนี้คือความเย็น เนาะก็ว่ากันไปตรงนี้คือการเลือกว่าจะเอาอากาศเข้ามาหรือไม่เนี่ย แล้วก็กรอบตรงนี้เป็นตัวพลาสติกทำลวดลายแบบสีเงินเงิน นะจริงๆอย่างที่บอกว่าดีไซน์มันสวยนะแต่จะเป็นพลาสติก ทั้งหมด นะครับดีไซน์ก็จะ slope มานิดนึงเห็นปะ นะครับผมชอบตรงคันเกียร์เนี่ย นะครับว่าเขา slope แล้วเขายกขึ้นมามันดูแบบเออใช้งานได้สะดวกสบายเลยนะครับเรามาดูกันต่อตรงนี้มี power outlet มาให้หนึ่งจุดไว้เสียบพวกกล้องติดรถยนต์อะไรก็ว่ากันไปนะมีจุดเดียวนะแม้ตรงนี้จะมีเบ้ามาให้ตรงนี้ที่วางของ วางของได้เดี๋ยวผมลองวางมือถือให้ดูมันลึกอยู่นะครับแต่มันไม่ได้กว้างมากเนี่ยวางได้สบายๆเลยนะครับเกียร์อยู่ตรงนี้ นะครับเกียร์เป็นแบบ ซี วี ที สำหรับรุ่นนี้แต่ถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะเป็นเกียร์ manual ห้า speed ผมว่า position การวางเนี่ย มันเหมาะนะขับขับไปเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์เออมันน่าจะสะดวกดีแต่รถทดสอบเขาไม่มีเกียร์ manual ไงไม่นั้นเอาเอามาขับให้ชมกันแล้วนะครับหัวเกียร์เป็นแบบนี้เป็นยางนิดนึงนะตรงนี้ที่จับเนี่ยเป็นแบบพลาสติกทำสีแบบเงินเงินตรงนี้เป็นโหมดสปอร์ต เวลาขับไปถ้าอยากเร่งแซงอยากเร้าใจคุณกด ตรงมาตรวัดตรงมาปัดเขาจะมีตัว S ขึ้นนะครับและเกียร์ก็จะเป็นแบบนี้เลยเกียร์ P เกียร์ถอยหลังเกียร์ N เกียร์ D เกียร์ L เกียร์ต่ำนั่นเองเวลาขึ้นเขาลงเขาแล้วเวลาคุณจอดรถเนี่ยถ้าอยากให้รถเนี่ยเข้าเกียร์เกียร์ N เนี่ยคุณต้องดับรถด้วยเกียร์ P ก่อนพอดับเสร็จใช่ไหม คุณกดตรงเนี้ย shift lock เนี่ยกดมาตัว N ได้คือจอดรถแบบเกียร์ว่างไว้ให้เขาเข็นนั่นเองอย่าลืมแล้วกันผมเห็นหลายเคสแล้วบางคนแบบลืมโดนโดนยกรถโดนอะไรก็ว่ากันไปนะครับถัดมาในส่วนของชุดมาตรวัด นี่ standard แบบนี้เลยด้านซ้ายวัดรอบตรงกลางเนี่ยถึงความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกรอบก็จะเป็นพลาสติกทำลวดลายเงินเงินนะส่วนตรงนี้ไม่รู้เห็นป่ะ นะครับตรงเนี้ยเดี๋ยวผมปรับให้ก่อน นะครับตรงเนี้ยจะเป็นจอจอแสดงพวกเนี่ยจอแสดงพวก กราฟิกต่างๆซึ่งมันจะเป็นสีแดงแบบนี้นะ นะครับด้านบนก็จะเป็นมาตรวัดถังน้ำมันตำแหน่งเกียร์นะครับแล้วก็ เอ วี จี นี่ก็ average ก็คืออัตราบริโภคน้ำมันด้านล่างนาฬิกา นะครับซึ่งตรงเนี้ยปรับได้ว่าจะแสดงผลเป็นอัตราบริโภคน้ำมันหรือจะเป็นทริป เนี่ย trip A trip B นะครับอันนี้ไมล์รถยนต์ นะปรับได้ประมาณนี้อันนี้ความสว่างใครเคยใช้ซูซูกิเนี่ยคุ้นเคยกันแล้วนะครับเปิดไฟมาคุณปรับได้ว่าจะให้รถมันสว่างขนาดไหนเห็นป่ะเนี่ย คุณต้องเปิดไฟหน้าก่อน เปิดไฟหน้าโบ๊ะ นะครับแล้วคุณจับก้านตรงเนี้ยบิดเอาเนี่ย เห็นป่ะอันนี้คือ สว่างน้อยสุดบิดเอานะเนี่ย อันนี้คือทริคอันนี้คือสว่างสุดประมาณนี้ นะครับแล้วก็กรอบต่างๆที่จะเป็นพลาสติกรูปทั้งหมด หาช่องแอร์ตรงนี้พาดูแล้วพวงมาลัย สามก้านทรงสปอร์ตนะครับไม่มีตัว multifunction มาให้นะเป็นแบบโล้นๆแบบนี้เลยนะครับตัวหนังเนี่ยก็จะเป็นแบบยูริเทน ไม่มี grip ไม่มีอะไรมาให้นะครับแต่หนังเนี่ยไม่ได้แข็งนะก็มีความยืดหยุ่นมีความนุ่มๆมาให้นะครับแต่มันไม่ใช่หนังนะมันเป็นยูริเทนมันเป็นแบบยาง นะตรงนี้เป็นพลาสติกสีดำด้านและตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ซูซูกิมีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้านะครับแต่กดตรงนี้ นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนเบาะเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับเบาะก็จะเนี่ยความบางอยู่ตรงนี้เลยแต่มันนั่งได้มันไม่ได้เมื่อยเลยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ นะมาจะดูบางไปนิดนึงลวดลายผ้านี่เป็น polka dot ดูมุ้งมิ้งเดียวคุณผู้ชมเป็นลายจุดๆอย่างนี้ตรงนี้เป็นผ้าทั้งหมด นะครับถัดมาอ่าอันนี้ นะครับมีไฟส่องสว่างภายในรถยนต์มาให้สีเหลืองแบบนี้จุดเดียวนะครับที่บังแดดล่ะ ไม่มีกระจกไม่มีไฟคนขับล่ะคนขับมีกระจกแต่ไม่มีไฟนะครับส่วนกระจกมองหลังนะครับไม่มีก้านมาให้ไม่มีตัดแสงออโต้แล้วก็มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับตอนผมไปรับรถเนี่ยพอผมเปลี่ยนจากรถผมมาขับคันนี้แว็บแรกคือกระจกเนี่ยเขาพยายามซูมให้มันเห็นได้ชัดมากแต่ถ้าเกิดคุณนั่งใกล้ๆเนี่ยผมรู้สึกว่า มุมมันแปลกๆนิดนึงมันจะทำให้คุณแบบมึนๆนะแต่ตอนนี้ผมขับมาระยะหนึ่งแล้วผมหายแล้วผมชินแล้วในส่วนของระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับคันนี้ก็ ตามราคารถรถไซส์เล็กเทคโนโลยีต่างๆอะไรไม่มีมานะนะไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องมองรอบคัน Blind Spot นะครับหรือว่าจะเป็นตัว Rear Cross Traffic Alert Cruise Control อะไรต่างๆไม่มีเลยนะครับแต่เซ็นเซอร์กะระยะเนี่ยอันนี้ผมว่าไปติดเองได้เวลาคุณซื้อรถคุณให้เซลล์แถมก็ได้นะครับส่วนระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ตามมาตรฐานนะครับ Airbag สองลูก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับมีมาให้นะก็ถือว่าเออมันเป็นระบบพื้นฐานที่ควรมีในรถยนต์นั่นแหละผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคุณดูความโปร่งคุณผู้ชม นะความโปร่งกระจกตรงเนี้ยบานใหญ่ กระจกบานใหญ่ แล้วก็รู้สึกไหมว่าผมตัวสูงๆอันนี้ผมมันปรับเบาะให้มันต่ำไม่ได้ไงเขาเซตมาอย่างนี้มันแก้ด้วยการทำยังไงคือเนี่ยเซตให้ขาเราเหยียบแป้นเบรกแป้นคันเร่งได้ในจุดที่พอเหมาะคือมันสามารถเหยียบได้เต็มกำลังนะครับแต่ผมปรับด้วยการให้มันปรับเอนเยอะนิดนึงเนี่ยแต่ผมค่อยขับ นะก็แก้ด้วยการอย่างนี้และการสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้อย่างนี้ในส่วนของทัศนวิสัยอย่างที่บอกกระจกกว้างมากเห็นได้ชัดเจนนะครับเบาะนั่งสูงรวมไปถึงตัวกระจกด้านหน้าเนี่ย นะครับมันโปร่งมาอะไรทั้งหมดเลยเห็นทั้งหมดเลยนะครับเออผมลืมบอกในส่วนของพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้ปรับได้ขึ้นลงนะครับเข้าออกไม่ได้ได้แค่ขึ้นลงเท่านั้น นะหลักๆโดยรวมประมาณนี้อ่ะผมลืมพูดตรงนี้เลย อันนี้คือความอเนกประสงค์เนี่ยเห็นป้าเบาะมันยกมาสูงขึ้นมากแต่ที่วางของมันจะลงไปต่ำนิดนึงแต่มันมีข้อดีคืออะไรคือเขามีที่วางขวดมาให้สองจุด อยู่ตรงนี้คุณวางขวดยาวๆได้สบายเลยอันนี้คือขวดเล็กนะเนี่ย เห็นป่ะมันกดลงไปอย่างนี้เลยแล้วเบาะมันสูงเนี่ยคุณวางขวดแบบสิบบาทสบายๆมันจะขึ้นมาประมาณนี้พอดีนะอันนี้คือเบรกมือส่วนตรงเนี้ยที่วางของเขาล็อกมาให้เออวางมือถือก็ได้ คุณวางตรงนี้ก็ได้หรือวางตรงนี้ก็ได้ก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็ในส่วนของด้านด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วเหมือนกัน วางแก้ววางขวดก็ว่ากันไป นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้สำหรับห้องโดยสารตอนหน้านะฮะเดี๋ยวผมไปลอง นั่งเบาะโดยสารตอนหลังให้ดูว่า มันนั่งสะดวกสบายขนาดไหนความโปร่ง headroom legroom เป็นอย่างไรไป นะครับประตูหลังเปิดได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของประตูเนี่ยพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกัน กระจกลงไฟฟ้าแต่เมื่อกี้เมื่อกี้ผมกดล็อกไว้ไงกดลงไม่ได้นะครับกระจกเขาจะลงแค่ตรงนี้นะ ลงแค่บานนี้บานนี้ไม่ลงพลาสติกขึ้นรูปทั้งหมดที่เท้าแขนมีมาให้เล็กๆแต่ด้านหลังเนี่ยวางขวดได้ด้านหน้าวางไม่ได้นะครับในส่วนของตัวเบาะเนี่ย นะตัวเบาะก็จะเป็นบางๆเหมือนกันแล้วก็พนักพิงศีรษะไม่มีเป็นแบบนี้มาเลย นะครับเป็นเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ ปรับนอนได้นะครับเนี่ย ผมดึงอ่ะ เวลาคุณปรับพับเนี่ยจะประมาณนี้ นะก็ไว้ขนของขนของเนาะ อ่ะผมปรับขึ้นมาก่อน ปรับขึ้นมาก่อน อ่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเอาเบลต์มาไว้ข้างหน้า นี่เก็บก่อน นะครับส่วนเบาะด้านหลังผมก็ว่าเขายกสูงมาเหมือนกันนะเดี๋ยวผมไปลองนั่งให้ดูว่ามันเป็นไง อ่ะ อืม ในส่วนของเบาะตอนหลังคุณผู้ชม เบาะตอนหลังผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง และด้านหน้าก็ นั่งใช้งานจริง คือสรีระของผมเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ขับด้านหน้า อันนี้คือด้านหลัง นั่งได้อยู่ แต่อย่างที่บอกเลยเบาะสูง เบาะสูงมากนะ ผมรู้สึกว่าเบาะเขายกสูงจากพื้นมากๆเลย นะครับ ก็ legroom เหลือๆอยู่ นะฮะ นั่งไขว่ห้างได้ไหมได้ สบายๆเลย นะครับ แล้วก็ headroom เหลือๆ หลังคาเขายกสูงอะเขาโปร่งนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีราวจับมาให้ มีหมดเลย ยกเว้นคนขับ มีมาให้ สาม จุด นะครับ กระจกอะไรต่างๆ ก็อย่างที่เห็น นะครับ ส่วนข้อสังเกตนิดนึง สำหรับสรีระผมนะครับ พนักพิงศีรษะ ไม่มี ทำไงอ่ะ เนี่ย เอาเวลานั่งไป เก่งต้นคอเอา อันนี้คือข้อสังเกตจริงๆนะ นะครับ คือเขาดีไซน์มาให้อย่างเงี้ย คือมันนั่งได้แค่เนี้ย มี วิธีแก้ อันนี้ผมคิดเองนะ นะครับ คือถ้าเกิดคุณจำเป็นต้องนั่งจริงๆ คุณสไลด์ตัวลงมา นั่งให้แบบขี้เกียจหน่อยอะไหลๆหน่อยนึงอะอาจจะปวดตรงสะโพกตรงหลังนิดนึง แต่เนี่ย คุณนั่งพิงอย่างนี้ไปเลย สบายๆ เดี๋ยวคุณจะพิงไปอย่างนี้ก็ได้อะ แต่ถ้าเกิดคุณนั่งเต็มหลังคุณผู้ชม เนี่ย เกร็งคอเอาเอง คือมันพิงได้ถึงแค่ประมาณแบบ ตรงหลังตรงนี้เองอะตรงต้นคอตรงนี้เองอะนะก็ว่ากันไปนะครับรถไซส์ประมาณนี้เนาะ นะครับในส่วนของมุมมองแผงแดชบอร์ด จากมุมมองตอนหลังก็จะประมาณนี้เอาจริงๆอย่างที่บอกว่าผมว่าดีไซน์ก็สวย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมองจากด้านหลังก็ดูดูสปอร์ตดีแต่มันบางนะครับที่วางเอกสารต่างๆไม่มีเลย นะครับแล้วก็เบาะเนี่ย ผมว่าเบาะเขาเอนนะครับสบายอยู่นะแต่แค่ตรงเนี้ยมันไม่มีเท่านั้นเอง นะหลักๆโดยรวมประมาณนี้นะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อว่าเครื่อง เค สิบ บี นะครับขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบไร้เทอร์โบ หกสิบแปด แรงม้าเนี่ยเป็นยังไงห้องเครื่องเขาใหญ่ขนาดไหนนะครับไปชมกันเลยจ้ะ นะตามราคาคุณผู้ชม สามแสน สี่แสน มันเป็นรถที่แบบ เออถ้าเกิดคุณขับในเมืองต่างๆมันก็พอได้แหละแต่ถ้าเกิดคุณแบบไปต่างจังหวัดถามว่าไหวไหมไหวนะแต่มันก็ความสะดวกสบายนะครับอะไรต่างๆมันก็ เขาเรียกจำกัดแหละจำกัดจำเขี่ยแหละนะครับอันนี้ที่เปิดฝาถังน้ำมันเปิดไว้ก่อนเดี๋ยวพาไปชมอันนี้ตัว ฝากระโปรงดึงมานะ ฝากระโปรงเปิดให้ดู ในส่วนของเครื่องยนต์ Suzuki Celerio นะครับในห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะคือห้องเครื่องเขาไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยมองจากตรงนี้เห็นพื้นแล้วนะครับรุ่นนี้มาพร้อมเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับรหัส เค สิบ บี ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร สาม สูบนะครับหกสิบแปด แรงม้าแรงบิด เก้าสิบ นิวตันเมตรนะเกียร์เป็นอัตโนมัติ ซี วี ที นะครับรองรับน้ำมันถึง อี ยี่สิบ ถังน้ำมัน สามสิบห้า ลิตร แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut พร้อม coil spring ด้านหลังเป็น Torsion Beam พร้อม coil spring นั่นเองนะครับดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกนะห้องเครื่องก็จะน่ารักแบบนี้เฮ้ยตัวฝาปิดห้องเครื่องเนี่ย ตัวเครื่องเนี่ยเออดีไซน์ดีนะไม่ได้โลนนะไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับแบตก็จะลูกประมาณนี้ อ่ะส่วนฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายแบบนี้นะครับแล้วเปิดขึ้นมาเติมได้ถึง ยี่สิบ ความจุ สามสิบห้า ลิตร นะก็ฝาถังก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะอันนี้ไม่แปลกหรอกเพราะว่ารถอีโคคาร์รถซิตี้คาร์ต่างๆก็เป็นพลาสติกโอเค นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้สำหรับ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี เอ็กซ์ ซี วี ที ตัวท็อปสุด ราคาค่าตัว สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมว่าเป็นรถไซส์แบบไซส์เล็ก ไซส์กระทัดรัดที่เล็กกว่า Swift นะ เครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เดี๋ยวไปลองขับให้ดูแบบ พี โอ วี ว่าใช้งานจริงเป็นไง แต่แอบบอกไว้ก่อนว่า เอาเรื่องอยู่ จี๊ดจ๊าดอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ไหวอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามการขับขี่กัน นะสรุปก็ผมว่าคันเนี้ยตอบโจทย์ใคร ตอบโจทย์คนที่อย่างที่บอกโควิดกลับมาระบาดอีกแล้วนะไม่อยากเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะใช่ไหมคุณอยากได้ความเป็นส่วนตัวนะครับคุณอยากได้ที่หลบแดดหลบฝนโดยที่แบบเออทุนทรัพย์แบบราคาเท่ามอไซค์ราคาเท่าบิ๊กไบค์แต่คุณได้รถแบบนี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนรุ่นที่น่าเล่นผมว่ารุ่นเริ่มต้นกับรุ่นกลางนะครับส่วนตัวท็อปเนี่ย สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท ผมว่าถ้าคุณมีทุนทรัพย์อีกนิดนึงอ่ะกัดฟันไปเล่น Swift น่าจะเหมาะสมกว่านะแต่ก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าอยากได้ประมาณไหนนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรมาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยว่าคุณกำลังสนใจหรือไม่สำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็เช่นเคยก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ด้วย เอาใจแฟนคลับกันไปแล้วนะครับอยากชม Celerio เราจัดให้ใครที่ยังไม่ได้กดสมัครรับข้อมูล ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับและตอนนี้แอบบอกไว้นิดนึงอีกหนึ่งช่องทางนะครับ Facebook Fanpage นะครับพิมพ์เหมือนชื่อช่องเลยนะครับ C O K E Y แล้วก็เว้น P นะครับฝากไปกดไลค์นะครับฝากไปกดติดตามรอไว้ได้เลยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะไลฟ์สดที่นู่น แล้วก็ จะมีการตอบคำถามพูดคุยที่มันไวกว่าการตอบคำถามบน YouTube แห่งนี้นะครับก็ไปกดรอไว้ได้เลย เดี๋ยวจะมีข่าวสารมีวิดีโอมีไลฟ์สดอัปเดตให้ชมกันนะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้ วันนี้ผมโคขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับ